สวัสดีครับพี่น้องครับ ใส่ชิงช่อง ป๋าสวัสดีครับ ข้ามสวัสดีครับ นี่ อุ้ย นะครับ ป๊าด ใส่ไก่บ่นี่
แกงไก่บ้านไหม
อุ้ย
ลืมเบรกได้ป๋ามด
หอมห่วยๆ เลยไหม
กินนำกัน
น่ะ ป๊าด แกง
มันได้ใส่อันใบอันนั้นนี่เนาะ
ใหญ่พริกอีตู
แม่น
สุดยอดเลยนะ หอมกรุบเลยครับ
เอาส่ำนั้นแหละครับ
ฝีมือเชฟป๋าอำนาจครับ
ครับ อร่อยครับ
นี่ป๋า
ป๋าสวัสดีครับ โอ้ ป๋ามด ไม่ได้เจอนานนี่ทำไมหนุ่มขึ้นกว่าเดิมวะเนี่ย
อะไรใส่นี่ อะไรขอนแก่นหมดเลย
มาแต่อันนี้แล้ว มากับพักอยู่ศรีเกษเนี่ยครับ
เอา
มาที่กรุงเทพฯ เมื่อคืนนี่ โอ้ มื้อนี้มีสวดมนต์มื้อนี้
เดินทางยาวเลย
แม่นครับ เดี๋ยวก็กลับลงไปกรุงเทพฯ อีก วันที่ 3 ที่ 4 แม่นครับ
ต้องไปดูการตัดต่อหนัง
เกี่ยวกับไปคุยกับอันเมเจอร์ครับ
โอ้หนัง
ไปอีก ครับ
เอา ขอให้ประสบผลสำเร็จครับ
โอ้ สาธุครับ นี่ มื้อนี้มีสวดมนต์ไหว้พระครับ
กินข้าวนะครับ ไหว้พระก่อนบุญละ
เป็นไง
โอ้โห
สุดยอดเลยอะป๋า โอ้ คิดถึง เดี๋ยวลงไปอีกแล้วเนี่ย แน่นอนจริงป๋า
โอ้โห ราศีจับนั่นจริงใช่ไหม โอ้ย
ราศีสไลด์
พันล้านแล้วเจ้านาย
ตัวหาเมียมัน
กระแสมาแรงเหลือเกินเจ้านาย
เออ ต้องดีขึ้นแล้วแหละคุณแม่ ดีขึ้นแล้ว เกือบหาย 100% แล้ว
แต่ว่าคันเราได้พักผ่อนอยู่จั่งซั้นเราก็สิดีขึ้น มันเดินทางเนาะ รถก็สิย่อออกไปแต่ละมื้อละเว็น
สะสมเนาะ
ผู้เฒ่า
ซึ่งมาท่วมกับอายุแม่นบ่ล่ะ แม่น บวกกันเบิดแล้ว ตรงนี้ก็เหลือเชื่ออยู่เด้
ผู้ใดพาเราไป
ฝังเข็มเน็ต หมอฝังเข็มอุดร ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อหน้าผมสิไลฟ์สด
เนี่ย สิเว้าแบบรายละเอียด
สิเว้ารายละเอียดให้ฟังแล้วก็อยากแนะนำสิ่งที่ดีให้แฟนคลับ FC ฟังเด้
แม่นครับ
โอ้ มื้ออื่น เดี๋ยวมื้ออื่นมีเวลาดีๆ ว่างๆ สิไลฟ์สดสู่ฟัง
ทีก็อิ่มมาแล้วนะ ก็ไม่ได้กิน
เพราะว่าหลายๆ คนนี่ ผมคิดว่าคืออีกเป็นหนึ่งทางเลือกของหมอไหม
ครับ
อีกหนึ่งทางเลือกของหมอที่ว่าพ้อหมอดีแบบนี้แบบนี้เนี่ย ซึ่งอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ โอ้ย บ่ว่าแต่ผู้ใดดอกพี่น้อง บ่ว่าแต่ผู้ใด
ราศีจับจริงนะ
นะ
ราศี
ราศีจับแบบไหน แบบนี้ราศีจับ โอ้ย
คนหล่อทำไงได้
สายสปอร์ตไหม
ไม่ คนหน้าตาดี YouTube บอกว่าแฟนคลับบอกว่า เออ YouTube ไม่เท่าไหร่ ตัวจริงหล่อน่าดูเลย มันพูดหลายปากนะ มันไม่ให้ผมพูดคนเดียวนะ
พูดหลายปาก
ไม่ได้อวย
น้อง YouTube
น้อง YouTube เหรอ
YouTube ยังหล่อ
โอ้ โอ้ ใน YouTube โอ้
ไม่ ใน YouTube แต่ตัวจริงมันหล่อกว่า YouTube
เตรียมตัวไหว้พระป๋า
เดี๋ยวเนี่ยมาดู
แต่ตัวจริงนายหล่อจริง
มาดูเช็คสถานการณ์ความระบบระเบียบเรียบร้อย อาการเป็นไง ศิลปินลูกทีมเป็นไง อ้าว สวัสดี
สวัสดีครับ
วงดูกันนะ อ้าว มีบูธ
ปั๊มนี่ถึงกับแตกเลยดิ
มาดูความครับปกติของวงด้วย มาเช็คดูมันเป็นยังไง มีกินเหล้าเมายาไหม อะไรยังไง
โอ้โห โอ้ ฝ่ายมองผูกแขนมัน
คิดถึงเจ้านายทุกคนเลยนะเจ้านาย ทุกคนคิดถึงหมดอ่ะ คิดถึง
แน่นอนปะ
คิดถึงมากครับ ไม่ได้มาไม่เจอ
มื้อนี้มีไหว้พระครับ
ไม่ได้มาตั้งนานเลย ใช่ ใช่ เพิ่งวางสายจากแม่ คุยกับคุณแม่ยาวเลย โอ้ น้ำตาจะไหล เออ นับมา 19 ดอก ทีมงานและชาวคณะ ฟิตเปรี๊ยะเลยมามื้อนี้ คิดพ้อไหนมาเมืองนอกใหม่ๆ เด้อ ใส่กระดาษเลยเด้อ ไปร่างใส่กระดาษเลยเด้อ กลับไปนี่จะไปทำแบบนั้น ทำอันนั้น ทำอันนี้ ทำอันนี้ อันนั้น เริ่มต้นที่อันนั้น แล้วจนมาถึงทุกวันนี้ไง จนมาถึงทุกวันนี้ก็ถือว่าบางครั้งคือ ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยอย่างเดียวเด้
ครับ
โชคช่วยก็คือโชควาสนาเนาะ
ครับ
ซึ่งชะตาเนาะ สำคัญคือลงมือทำ สำคัญที่สุดคือการลงมือทำ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แต่ว่าลงมือทำแล้วก็ บางคนเนี่ยเก่งบ่ย้านเนี่ย ย้านนะ เฮงไหม
ย้านเฮง
<laughs> ต้องเก่งต้องเฮงไปนำกันนี่เด้
แม่น
ต้องมานำกันเด้ 5 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29
ประมาณนี้เนาะ ไปเนาะ ได้มา
ถ่ายหนังเสร็จแล้วก็เดี๋ยวต้อง ยังไม่เสร็จอีกดิ ถ่ายหนังเสร็จอยู่ ต้องเป็นการช่วงอยู่ในโรงหนังตัดต่ออีกอะไรอีก อันนี้งานอะไรเขานี่ งานนี้อะไร วิธีอยากเห็นบ่แม่นเป่าเด้ เป่ามันกระดับยาก
แม่นๆ เขาบ่ให้เป่าเด้อครับ ห้ามเป่า แต่แม่นตามวิทยาศาสตร์ก็ย้านมันไหม้ปากเจ้าของ
วันไหว้พระ
ทุ่มครึ่งนะครับ อีก 5 นาทีครับ ประชุมไหว้พระทุ่มครึ่ง บรรยากาศแม่หน่อย แม่หน่อยสวัสดีครับ นะ ย่างมานี่ ย่างมานี่ออร่าเลยเด้นี่
สุดยอด คนมีออร่า ผู้จบงามยามมาเห็นบ่ขาว
ขาวหน้าแม่หน่อยผ่อง
แม่หน่อยเอาปลาลาบปลาตองมาให้
โอ้ย ลาบเหนียว
บ่ได้กินโดนเว้ย สิบ่ได้คุยนำจังหน่อย เวลาปลาตองมานะ บ่ได้กินโดน เออ เดี๋ยวไหว้พระไหว้เจ้าแล้วเพื่อ คือ โอ้ ลาบปลาตอง
แม่หน่อยเวอร์ชัน 2
โอ้ สุดยอด สุดยอด ลาบปลาตองเป็นแก่นอย่างนั้นเนาะ โอ้ คือดีครับ
ประชุมแล้วครับ โอเคพี่น้องครับ เดี๋ยวพบกันในคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ